เกษตรจงส่งความรู้
โรคข้าวนาปีระบาดช่วงไหน การป้องกันกำจัด ในช่วงอากาศที่เปลี่ยนแปลง หรือในช่วง อากาศที่ย่างเข้าสู่หน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาว สภาพอากาศเช่นนี้ มักจะเป็นการส่งเสริมให้มีการระบาดของโรคข้าว โดยเฉพาะ ในข้าวนาปี สวัสดีครับทุกท่าน ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลจากหน้าฝนเข้าสู่ต้นฤดูหนาว สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ในอากาศจะมีความชื้นสูง ซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราเกิดกับข้าว ในสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนี่แหละครับ เชื้อ มักจะมีความสามารถในการแพร่ระบาดได้อย่าง รวดเร็วและกว้างขวาง โดยเฉพาะในพันธุ์ข้าวที่มีความอ่อนแอ ต่อการแพร่ระบาดของโรคอยู่แล้ว ก็จะมีโอกาสเป็นโรคหรือติดเชื้อ ได้ง่ายๆและรวดเร็ว ต้นข้าวที่มีความอุดมสมบูรณ์แข็งแรง ก็จะมีลักษณะอาการของโรค น้อยหน่อย ถ้าเป็นก็จะมีไม่มากเท่ากับ พันธุ์ข้าวที่อ่อนแอต่อโรค ดังนั้น ในช่วงอากาศที่ผันแปรหรือเปลี่ยนแปลงแบบนี้ คือช่วงปลายฝนต้นหนาว เราจำเป็นจะต้องหมั่นสำรวจ ลักษณะอาการของต้นข้าวในนาเราว่ามีลักษณะ อาการผิดปกติหรือไม่ โรคสำคัญที่มักจะเกิดกับข้าวในช่วงนี้ อย่างเช่น โรคขอบใบแห้ง ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Bacterial Leaf Blight Disease ซึ่งมักจะพบมากในนาเขตน้ำฝน หรือเขตชลประทานในภาคกลาง เช่น ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้เป็นต้น ลักษณะอาการของโรคขอบใบแห้ง โรคขอบใบแห้งจะเป็นได้ตั้งแต่ข้าวอยู่ในระยะกล้า แตกกอจนถึงออกรวง ถ้าเป็นในระยะกล้า ใบของต้นกล้าที่ก่อนจะนำไปปักดำ จะเป็นจุด เล็กๆ ลักษณะ ช้ำที่ขอบใบ โดยเฉพาะใบล่างของต้นกล้า ต่อมาอีกประมาณ 7-10 วัน จุดช้ำนี้ก็จะขยายเป็นแผลใหญ่ กลายเป็นทางสีเหลือง ยาวตามใบข้าว ใบที่เป็นโรคก็จะแห้งเร็ว และสีเขียวก็จะเป็นสีที่จางลงกลายเป็นสีเทา แต่อาการในระยะปักดำมักจะแสดงออกหลังจากปักดำไปแล้วประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่ง ใบที่เป็นโรคขอบใบจะมีรอยขีดช้ำ ต่อมาก็จะกลายเป็นสีเหลือง ที่แผลจะมีหยดน้ำสีครีม คล้ายยางสน รูปลักษณะกลมๆ ขนาดเท่าหัวเข็มหมุด ต่อมาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล เมื่อแห้งก็จะหลุดลอยไปกับน้ำ จะทำให้โรค สามารถแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็ว ใบที่เป็นโรคแผลจะขยาย ไปตามความยาวของใบ บางครั้งก็จะขยายเข้าไป ในเนื้อเส้นกลางใบของใบข้าว ตามความกว้างของใบ และขอบแผลก็จะเป็นลายหยัก ท้ายขอบใบก็จะแห้งม้วน ตามความยาวของใบ ต่อมาต้นข้าวก็จะแห้งเฉาตายทั้งต้นอย่างรวดเร็ว เรียกอาการของโรคนี้ว่า คลีเซก การแพร่ระบาด เชื้อที่เป็น ก้อนกลมเท่าหัวเข็มหมุด ก็จะแพร่กระจายไปกับน้ำในสภาพสิ่งแวดล้อมที่มีความชื้นสูง หรือมีสภาพฝนตก ลมพัดแรง จะช่วยให้เชื้อโรคกระจายแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง การป้องกันกำจัด 1. ใช้พันธุ์ต้านทาน เช่น สุพรรณบุรี 60 สุพรรณบุรี 90 สุพรรณบุรี 1 หรือสุพรรณบุรี 2 หรือกข7 กข23 2. ในกรณีที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจน ในอัตราที่สูงเกินกว่าปกติ 3. ไม่ควรระบายน้ำจากแปลงที่เป็นโรคแล้วไปยังแปลงอื่น 4. เฝ้าระวังการเกิดโรคกับพันธุ์ข้าวที่อ่อนแอต่อการระบาดของโรค เช่น ที่เด่นชัดเลยก็คือพันธุ์ข้าว ขาวดอกมะลิ 105 กข6 ข้าวเหนียวสันป่าตอง พิษณุโลก 2 ชัยนาท 1 5. เมื่อพบ ระยะเริ่มต้นของโรค ให้ใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราเช่น ไอโซโพไทโอเรน คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ สเตปโตไมซินบวก ออกซิเตตราไซคลินโฮโฮคลอไรด์ไตเบซิคอปเปอร์ ซัลเฟต อัตราการใช้ครับก็ให้ใช้ในอัตราที่แนะนำในฉลาก ข้างกล่องหรือข้างขวดยา เพราะยาแต่ละ ชนิด มีอัตราการใช้ที่แตกต่างกันไป 2. โรคใบขีดโปร่งแสง Bacterial Leaf Streak Disease เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย พบมากในนาน้ำฝนหรือนาเขตชลประทาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะอาการจะพบได้ ตั้งแต่ระยะ แตกกอจนถึงออกรวง เริ่มแรกใบของข้าวจะเป็นขีดช้ำ ยาวไปตามเส้นใบ แล้วจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ส้ม เมื่อแผลขยายตัวใหญ่ แสงจะสามารถ ผ่านทะลุได้ และส่วนมากจะพบเชื้อแบคทีเรียอยู่ในรูปของหยดน้ำสีเหลืองคล้ายยางสน กลมๆ ขนาดเล็กเท่าหัวเข็มหมุด ปรากฏอยู่บนแผล ความยาวของแผลจะขึ้นอยู่กับ ความต้านทานของพันธุ์ข้าว พันธุ์ที่อ่อนแอต่อเชื้อ เช่น ขาวดอกมะลิ 105 กข6 กข15 แผลมักจะขยายใหญ่จนใบไหม้ไปถึงกาบใบ การแพร่ระบาดในสภาพที่มีฝนตกลมพัดแรง เชื้อจะแพร่ระบายได้ เร็วและกว้างขวาง แต่ถ้าสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมกับการแพร่ระบาดของโรค ใบข้าวก็จะแตกใหม่ อาจจะไม่แสดงอาการของโรคเลยก็ได้ การป้องกันกำจัด 1. ในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ไม่ควรใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนในอัตราที่สูงเกินกว่าปกติ 2. การปลูกข้าวไม่ควรหว่านข้าวให้หนาแน่นจนเกินไป และอย่าให้ระดับ น้ำในนาสูงเกินควร 3. ถ้าพบอาการเกิดโรคในระยะเริ่มแรก ให้ใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด ชนิดเดียวกับ โรคขอบใบแห้ง สรุป ในช่วงสภาพภูมิอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะในช่วงปลายฝนต้นหนาว ให้หมั่นสำรวจดูต้นข้าวว่ามีอาการผิดปกติ เกิดลักษณะอาการของโรคเช่นที่ว่าหรือไม่ ถ้าพบ ในระยะเริ่มแรก ก็ให้ทำการป้องกันกำจัดได้ในทันที สุดท้ายนะครับก็ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ช่องเกษตรจงส่งความรู้ให้เป็นที่รู้จัก กับ คนที่มีอาชีพทำนานะครับ เพื่อจะได้ศึกษาหาความรู้ นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุด เพราะ ช่องนี้นะครับก็จะมี การนำเกร็ดความรู้อะไรต่างๆ ที่ตรงกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มาบอกกล่าว ให้ สมาชิกได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับข้าว และก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ